ครับ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนครับ สวัสดีตอนเช้าๆ พี่น้องเนาะ มาครับ มื้อนี้อากาศดีครับ อากาศดี มื้อนี้ก็มื้อคืนก็ฝนตกไป วานนี้ฝนตกเนาะพี่น้องเนาะ มื้อคืนก็ตกอยู่ หากบ่แฮงพี่น้องเนาะ ฝนตกกระปิดกระปอยอยู่พี่น้องเนาะ ตกบางมื้อ บ่ตกบางมื้อ ตกบางเวลาพี่น้องเนาะ สวัสดีตอนเช้าๆ อากาศแจ่มใส อากาศดี สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนทางโซเชียล เพื่อนร่วมทางที่ดีต่อกันนะพี่น้องเนาะ เป็นมิตรที่ดีต่อกันเสมอ เราตอบกลับกันซึ่งกันและกันนะพี่น้องเนาะ มาพี่น้องมา มากินข้าวนะจ๊ะครับมื้อนี้ มื้อนี้มีลาบปลาทูพี่น้องเนาะ ลาบปลาทู ปลาสองพี่น้องเนาะ ขออนุญาตแจกเลยพี่น้องเนาะ แล้วก็กินข้าวแซ่บๆ นำกันพี่น้อง หมุนติ้วติ้วติ้วก็พี่น้องเอ้ย นี่ครับ ถุงละ 25 พี่น้องเนาะ ลาบปลาทูพี่น้องเนาะ ก้อย เอิ้นก้อยได้ เอิ้นลาบได้พี่น้องเนาะ แล้วแต่ไผสิเอิ้นพี่น้องเนาะ นี่ก็มีผักครับ ผักกะเดาพี่น้องเนาะ ผักกะเดา ผักกะเดากินกับอะหยังก็แซ่บพี่น้อง ผักกะเดาเนาะ นี่ครับ ผักแพว ผักหนองแพวพี่น้องเนาะ นี่ หอมๆ หอม ผักแพวหอม ผักสะเดา ผักสะเดาพี่น้องเนาะ กินหยังก็แซ่บพี่น้อง ผักแพว ผักสะเดากินกับอะไรก็อร่อย อร่อยพี่น้องเนาะ มาครับ มา แซ่บๆ นะจ๊ะ อีกตามเคยเช่นเคยครับ กับข้าวเหนียว นี่ครับ แต้วแนวแนวแต้วแนวแต๊ดแต๊ดตะแลนแตนแต๊ดตะแลนนะพี่น้องเนาะ กับข้าวเหนียวนะจ๊ะ ตอนเช้า ประมาณ 6 โมง 50 พี่น้องเนาะ เวลาเก่า มาพี่น้องมา มีก้างนิดหน่อยด้วยนะ มีก้างเนาะ กินปลาย่อมมีก้างนะพี่น้อง ยังเป็นคอนเซ็ปต์เดิมพี่น้องเนาะ กินเพื่ออยู่ ไม่ได้อยู่เพื่อกินก็พี่น้องเนาะ ขมๆ สะเดาขมๆ กับก้อยเนี่ย แซ่บๆ พี่น้องเนาะ ก้อยมันบ่ได้กินก้อยเนี่ยพี่น้อง กินก้อยปลาทูแทนครับ ถืกใจนะจ๊ะพี่น้อง ครับ บ่ได้กินหรูหราหมู่พี่น้องเอ้ย กินเท่าที่มีนะพี่น้องเนาะ คันกินเกินตัวก็บ่ดีพี่น้องเนาะ เก็บเงินเก็บคำไว้ลูกให้เต้าผมเนี่ย ช่วงนี้ใกล้เปิดเทอมแล้วพี่น้องเอ้ย จะเปิดเทอมแล้ว สุดยอดพี่น้อง แซ่บครับ ขอบคุณกำลังใจพี่น้องนะ ทุกคนทุกคน ที่มาเยี่ยม แวะมาเยี่ยมบ้านอาจารย์ครับ คำใหญ่ๆ เด้อพี่น้องเนาะ คำใหญ่ๆ นะครับเนี่ย อร่อยอีหลีพี่น้องนะ มาเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวกับจอนจ๊ะครับ คำใหญ่ๆ เลยพี่น้องนะ บ่ต้องเว้าหลายพี่น้อง เสียเวลาครับ นี่ครับ กินเพื่ออยู่ ไม่ได้อยู่เพื่อกินเขาเนาะ แซ่บๆ ครับ ใบโหระพาพร้อมพี่น้องเนาะ ใบโหระพาแซ่บๆ แซ่บเกินพี่น้องเนาะ แซ่บอีหลี สวัสดีอีกเช่นเคยพี่น้อง สวัสดีพี่น้องหมดมื้อพี่น้องเนาะ ขออยู่มีแฮง โชคหมานๆ ทุกคนครับ ร่ำรวยร่ำรวยพี่น้องเนาะ หาตังค์ให้มันหมานพี่น้องเนาะ ครับ อร่อยสุด แล้วไปหยุดที่ความอิ่มพี่น้องละ แซ่บไปแซ่บมันเนาะพี่น้องเอ้ย มักไผมักมันเนาะพี่น้องเนาะ ให้กินแบบนี้แล้วพี่น้องเอ้ย ครับ วันนี้เดี๋ยวขอบ๊ายบายพี่น้องละ เดี๋ยวโอกาสหน้าพ้อใหม่พี่น้องละ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ รวยๆ ปังๆ สุขทุกคนครับ สวัสดีครับ